น้ำที่เริ่ม หยดลงมาฝนเริ่มซาแล้ว เธอเลยผลักหน้าต่าง กระจกให้แง้มเปิดออกเล็กน้อย ให้ลมพัดมาเบาๆ โชยเอาเกสรละอองบางๆ ของดอกไม้ ที่มีความเป็น ไลแลคแป้งอ่อนๆ แมกโนเลียที่มาแบบ สดใสหวานเคล้ากับลิลลี่อย่างแผ่วเบา
เสียงเพรียกสิ้น เพียงกลิ่นแอ๊บเปิ้ลเขียว
คลิปนี้เป็นมินิรีวิวแยกของกลิ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Scent'N Soul Thailand แบรนด์นิดคนไทยนะคะ ชื่อว่า Morning Whispers ซึ่งได้ทำรีวิวคร่าวๆไปแล้วในไลฟ์ รีวิว สิบห้า กลิ่น Mid Year สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา แต่ตอนนั้นอยู่กับเขาแค่ แปด ชั่วโมงก็เลยมาลอง Full Wear ให้ครบเต็มวันเมื่อวานนี้ และล่าสุดก็คือเพิ่งฉีดนอนตอนฝนตกเมื่อคืนเข้ากันมากๆ จะทำการฉีดลงบน strip เพื่ออรรถรสในการรีวิวและให้เห็นการทำงานของหัวสเปรย์ แต่ก็คือ full wear มาแล้ว พยายามแต่งชุดมาให้เข้ากับ ขวดน้ำหอม สีขวดธีมขวดน้ำหอม อยากให้คุณผู้ชมลองหลับตา และจินตนาการ ซีนฉากตามนี้นะคะ ผู้หญิงสวยสุขุมนิ่งเย็นคนหนึ่ง ตื่นมาในบ้านสไตล์ลอฟท์สองชั้น เดินลงมาข้างล่าง มาที่โซนทำครัว เดินไปที่ตู้เย็น เปิดตู้เย็นเจอลูกแพร ลูก ลูกอวบๆหนึ่งลูก กับแอปเปิลเขียวขนาดกระทัดรัดพอดีมือหนึ่งลูก เธอหยิบออกมา เตรียมเขียงเตรียมมีด หั่นแอปเปิลเขียว ฝานบางๆ แล้วก็เหลือบไปเห็นว่ามีเครื่องปั่นน้ำผลไม้ วางอยู่ ก็อยากอะไรเลย ปั่นเป็นน้ำผลไม้กิน แอปเปิลเขียว ใส่แก้ว ทรงสูงสวยๆจะดีกว่า ส่วนลูกแพรก็หั่นออกมาชิ้นบางๆ แค่ชิ้นเดียวพอ กัดไปหนึ่งคำเพื่อให้เช้าวันนั้นของเธอ เวลาประมาณหกโมงเช้า พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดี ลูกแพรก็ สอดผสานกับ น้ำแอปเปิลเขียวที่เพิ่งคั้นเสร็จใหม่ๆ และเธอก็ยกขึ้นจิบ เป็นความกลมกลืน ที่สดชื่น แอปเปิลที่อาจจะออกเปรี้ยว ติดหวานเล็กๆ ผสานกับลูกแพร ที่ถ้ากินเพียวๆเนี่ยอาจจะจืด แต่พอมันรวมตัวกันแล้วเนี่ย มันเป็นความสดชื่น refresh reboost ยามเช้าให้สดสดใส สดชื่น เติมความสดชื่นให้ตัวเองแล้ว จิบน้ำเปล่าตามอีกสักแก้วหนึ่ง ก็ รู้สึกเหนียวตัวและ เดินไปอาบน้ำค่ะ เข้าห้องน้ำสบู่ที่เธอใช้เนี่ยเป็นสบู่เหลว กลิ่นค่อนข้างแนบเนียน ฟองน้อย ไม่ค่อยสัมผัสถึงความเป็นสารเคมี เธอก็อาบสบู่ ถูสบู่แต่พองาม ไม่เป็น โอ ซี ดี ไม่ถูซ้ำไปซ้ำมา ถูเสร็จรอบเดียวจบ แช่ในอ่างหรือจะลุกขึ้นมาอาบกับฝักบัวก็ได้ น้ำเดียวจบค่ะ แล้วก็ออกจากห้องน้ำมา แต่งตัวจะเป็นแต่งตัวสไตล์ไหนลุคไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นโทนสีขาว ถ้ามีที่คาดผมยางรัดผมก็ควรจะเป็นสีขาว ถึงแม้ว่าวันนี้เจ้าของช่องจะใส่สีเขียวเพื่อให้เข้ากับ ขวดก็ตาม แต่ ลุคของผู้หญิงคนนี้ต้องสะอาดแพงสีขาว และไม่ประดับประดาเครื่องตกแต่งเยอะ เพราะเขาสวยจากภายใน จากการดูแลตัวเองสุขภาพดีจากภายใน เน้นกินผักผลไม้เป็นหลัก อาบน้ำเสร็จสดชื่นแล้ว กลิ่นสบู่ติดผิวเนื้อมาจางๆ อาบน้ำวันละสองรอบแต่พองาม ก็ว่าจะเดินไปดู ผลประกอบการตัวเองที่ได้ ปลูกดอกไม้ขาวเอาไว้หลังบ้าน เปิดประตูไม้ออก เดินเข้าไปในสวนหลังบ้านที่ประดับประดาไปด้วยดอกไม้ขาวกระจุ้งกระจิ้งหลากหลายพันหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นแมกโนเลีย ไลแลก ดอกลิลลี่ และบน พื้นก็ปูไปด้วย ต้นหญ้า ตัดเรียบตกแต่งสวยงามสะอาดเนียนสะอาดกริบ สีเขียวขจีค่ะ เดินชมดอกไม้ ที่ตัวเองปลูกมากับมือกำลังเบ่งบานงอกงามรับอากาศยามเช้า ก็เหลือบไปเห็นว่ามีดอกมะลิซ้อน แทรกแซมอยู่ในนั้น ถึงได้เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตัวเองก็ได้หัดปลูกมะลิซ้อนที่ไม่อาจจะไม่ได้เข้าพวกกับกลุ่มดอกไม้ที่พูดมาเมื่อกี้ เกิดความอยากทบทวนกลิ่นเลยลงไปเด็ดดอกมะลิซ้อนติดก้านเขียวขึ้นมากำลังจะดมใกล้ๆ ปรากฏฝนเริ่มโปรยลงมาพรำๆ สดชื่นแต่เธอก็ไม่อยากจะตากฝนเพื่อให้เป็นหวัดหรือติดเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่อะไรในตอนนี้ ก็เลยเหลียวหมุนตัวกลับมาจะเดินเข้าบ้าน เหลือบไปเห็น ต้นไม้ใหญ่ไม้ยืนต้นที่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมบังแดดบังฝนกำลังดี แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้บดบังให้อากาศสดชื่นสาดส่องลงมาในสวนหลังบ้านของเธอ ต้นไม้ยืนต้นนั้นมีกลิ่นเปลือกไม้ที่ มีความชื้นอ่อนๆ เคล้ากับลมและละอองฝนลอยมาปะทะจมูกของเธอ มีความอ่อนอุ่นของกลิ่นดินถูกฝนเล็กน้อย มีความอบอุ่นของหญ้าแฝกและไม้โทนจันหอม เธอเดินกลับเข้าบ้าน มานั่งริมหน้าต่าง ตอนนั้นฝนเริ่มเทลงมา ค่อนข้างหนักแล้ว เธอเลยปิด หน้าต่างกระจกให้สนิท นั่งมองน้ำฝนที่หยาดหยดลงมา แนบผิวกระจก ขณะนั้นจิตใจเธอสงบเย็นนิ่ง มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเชยชม ความงดงามเขียวขจีของธรรมชาติ ภายนอกหน้าต่างเรียบร้อย เธอก็เหลือบไปเห็นพ็อกเก็ตบุ๊กที่เคยอ่านค้างไว้ วางอยู่บนโต๊ะไม้นั้น เธอหยิบขึ้นมาเปิดอ่านหน้าที่ค้างไว้ จมดิ่งและดื่มด่ำไปกับเรื่องราวในพ็อกเก็ตบุ๊กนั้น วันนั้นเธอมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก อ่านไปสักพัก พอเมื่อยสายตา เริ่มปวดตาเล็กน้อยจากการเพ่งลงบนกระดาษ ก็สลับมามองสีเขียวข้างกระจก หยาดน้ำที่เริ่ม หยดลงมา ฝนเริ่มซาแล้ว เธอเลยผลักหน้าต่าง กระจกให้แง้มเปิดออกเล็กน้อย ให้ลมพัดมาเบาๆ โชยเอาเกสรละอองบางๆ ของดอกไม้ ที่มีความเป็น ไลแลกแป้งอ่อนๆ แมกโนเลียที่มาแบบ สดใสหวานเคล้ากับลิลลี่อย่างแผ่วเบา ไม่ฉุน ไม่กระแทกจมูก วันนั้นเธอมีความสุขโดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัปเดตข่าวสาร ไม่ต้องเช็คข้อความใดๆ มีความสุขอยู่กับตัวเอง โดยที่ ไม่ต้องติดต่อกับใครหรือโลกภายนอก แม้จะไม่ได้มีใครมาเยี่ยมเยียนเธอ เธอก็รู้สึกสงบและเผลอๆจะรู้สึกมีพลัง ได้ชาร์จแบตมากกว่าทุกๆวันที่ต้องออกไปทำงานข้างนอก กลิ่นนี้เนี่ยพอฉีดลงบน ผิวกับเสื้อมา full wear จริงจังแล้วมีความต่างกันค่ะ ในหนึ่งชั่วโมงแรกบนผิวกับบนเสื้ออาจจะไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่ามันจะมีความเป็นแอปเปิลเขียวกับแพรที่ผสานกันอย่างดีเลย มีความเปรี้ยวสดชื่น ผสมความฉ่ำของแพร จะหวานก็หวานแบบใสๆ เป็นน้ำหอมที่ระบุว่ามีแอปเปิลเขียวแล้วเรายกให้เป็นแอปเปิลเขียวที่ถูกจริตเราที่สุด คือโดดเด่นที่แอปเปิลเขียวเลยขวดอื่นของ ของคอลเลกชันปีนี้จะเด่นที่ผลไม้อย่างอื่นอย่างอันนี้ก็ทับทิมใช่ไหม สุดคุณหญิงกิรติก็กุหลาบลิ้นจี่มิตาเกะก็พีชอันนี้ยกให้เป็นแอปเปิลเขียวถึงแม้ว่าจะมีแพรแต่ว่าเดี๋ยวสักพักอะแพรเขาจะกลืนกลืนหายไปแล้วแอปเปิลเขียวก็จะอยู่ปกคลุมไปตั้งแต่ต้นจนจบ บนเสื้อบนผิวหนึ่งชั่วโมงแรกเหมือนกันมีความฉ่ำน้ำฝน ใบไม้หรือต้นหญ้าที่เปียกน้ำฝนอย่างชุ่มฉ่ำเขียวขจี แล้วก็บนเสื้อผ้าเนี่ย นอกจากแอปเปิลเขียวแล้วเนี่ยดอกไม้ขาวโทน Lily of Valley โทนแมกโนเลีย ที่ไม่ได้แป้งไม่ไม่ powdery มากอ่ะ ค่อนข้างเด่นชัด ซึ่งพอมาใช้ full wear วันที่สองอ่ะอาการมึนที่จมูกต้องปรับตัวกับดอกไม้ขาวหายไปกริบเลยเหมือนร่างกายปรับตัวได้เหมือนตอนกาสลองสองปีบที่ได้มาวันแรกแล้ว แล้วอึ้งกับดอกไม้ขาวนิดนึงในวันแรกแต่ไม่นานวันที่สองคือสงบเลยส่วนความ soapy ก็มาแบบกลืนๆแนบเนียนไม่ได้ โอ ซี ดี ถูสบู่นานเป็นแบบ สบู่ฟองน้อยอะสบู่เหลว ที่มีความเป็นธรรมชาติค่ะเป็น soapy ที่เราอยู่กับเขาได้แล้วและมีความสุข และประทับใจ ได้ตั้งแต่ต้นจนจบแปลกมากเลยอืม อาจจะเพราะมีมิติของโน้ตอื่นๆตามมา พอหนึ่งชั่วโมงไปแล้วบนผิวค่ะเขาเป็นโทนดอกไม้นุ่มๆอ่อนๆแป้งนวลๆโทนไลแลกเราจับเจอแบบนั้นแล้วก็มีความซ้อนด้วยไม้อบอุ่น ถ้าดมห่างๆเนี้ยจะรู้สึกเหมือนเป็นไม้โทน sandalwood แต่พอดมใกล้ๆอ่ะเริ่มมีความก้ำกึ่งแยกระหว่าง sandalwood กับ cedarwood และยิ่งพอไป ห้าถึงหก ชั่วโมงอ่ะมีความหญ้าแฝก เจือมาเบาๆนะไม่ได้ ขวดเนี้ยหญ้าแฝกไม่ได้ชัดแต่เผอิญเราไปเห็นในโน้ตไงว่ามีหญ้าแฝกก็เลยแอบอายที่แบบตอนคืนวันไลฟ์บอกว่าไม่มีหญ้าแฝกก็เลยดมดีๆใช้เวลานานนิดนึงแล้วต้องตั้งใจดมดีๆอ่ะจะจะเจอหญ้าแฝกเพราะว่าโน้ตอื่นน่าจะโดดเด่นกว่า ดมไประหว่างวันเขาจะมีความเย็นๆฉ่ำชื่นแต่ไม่เปียกน้ำมาก อืมโทนโดยรวมของกลิ่นน่ะคือสีเขียวโทนนี้เลยค่ะตามปก label นี้เลย เป็นความสวยที่เราขอให้นิยามว่าเป็น green luxury นะจะ clean ก็ได้แต่ความ green แบบสีเนี้ยมันโดดเด่นกว่าเป็น green luxury ซึ่งแปลกมากที่ความ green อ่ะมันไม่ได้ไปกับความ luxury เออเป็นความสวยนิ่งๆสวยแบบไม่ต้องแต่งเยอะสวยแบบมีความสุขอยู่กับธรรมชาติได้สวยแบบไม่ติดหรู สะอาดก็สะอาดแต่ไม่ได้สะอาดแบบ โอ ซี ดี ถูสบู่แต่พองาม อืมและ performance ของเขาอะ สิบสี่ ชั่วโมงค่ะสมมติฉีดไป หกเจ็ด โมงเช้ากลับมาบ้าน สองทุ่มกลิ่นก็ยังแบบระเรื่อระเรื่อการกระจายเราให้อยู่ประมาณ อย่างครึ่งชั่วโมงแรกอาจจะสองช่วงแขน หลังจากนั้นเขาก็จะอยู่ประมาณหนึ่งช่วงแขนนะแล้วโชยมาเรื่อยๆ ไม่ผีหลอกไม่เงียบหาย แต่โชยมาแบบปลอบประโลม ซึ่งน่าทึ่งอีกอย่างว่าโน้ตแต่ละอย่างตรงช่วง middle นะ หลังจากหนึ่งชั่วโมงไปแล้วอ่ะ ยิ่งบนเสื้อดอกไม้ขาวมาเลยแมกโนเลียที่ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดมันจะออกกึ่งจำปีจำปาเล็กๆเบาๆนะ แล้วมี lily of valley แบบหางๆ แล้วก็บนผิวเป็น lilac แป้งๆนวลๆใช่ไหมบนผิวว่าเหมือนมี musky นุ่มๆด้วยนะ เขาโชยมาเรื่อยๆ middle note คือความ floral เลยมีความเปลี่ยนผ่านของโน้ตอะตอนต้น fruity ชัด ตอนกลาง floral ติด powdery อ่อนๆ ติดดอกไม้ขาว บางๆ แต่ก็มีความหวานที่พริ้วๆ มากับสายลมและละอองน้ำฝน มีความฉ่ำให้นึกถึงบรรยากาศในคืนในในหน้าฝนเมื่อคืนฉีดตอนฝนตกเข้ากันมากๆค่ะ จะฉีดเสื้อเก็บกลิ่นหรือฉีดเสื้อฉีดตัว อืม โดยรวมคือเราว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งช่วงแขนไปเรื่อยๆ เป็นกลิ่นที่ สะอาดเขียว สมดุล สงบสุขอยู่ภายใน อิ่มเอมกับตัวเองได้ นี่ค่ะ จบมินิรีวิวไปที่ สิบสาม กว่านาที ก่อนจะจบขอพูดถึงอันนี้นิดนึง อันเนี้ยน้องทับทิมที่ประดับประดารองหลังไปด้วยดอกไม้หลากสีขาวแดงม่วงชมพูอะไรก็ตามใช่ไหม เป็นทับทิมที่ฉ่ำสวย แต่เราเพิ่งมาสังเกต performance อะตอนแม่ใช้ ซึ่งแม่ใช้หมดเร็วมาก ตอนแม่ใช้อ่ะ คือแม่อยู่ห่างไปไม่ต่ำกว่า สิบ เมตรอ่ะ กลิ่นฟุ้งกระจายมาก ยกให้เป็นกลิ่นที่ฟุ้งที่สุดในคอลเลกชันปี สองพันยี่สิบห้า ของแบรนด์นี้เลย อันนี้เขามาจะสงบนิ่งๆ แต่ก็โชยมาเรื่อยๆ แต่อันนี้คือ สิบ เมตร กลิ่นยังชัด ให้ performance สูสีกับชั่วฟ้าดินสลายเลยค่ะอันเนี้ย พอคนอื่นใช้ถึงได้รู้ว่า performance กระหึ่มกว่าที่คิด ตอนตัวเองใช้ก็คิดว่า อ่ะ สองช่วงแขนละมั้ง สิบ เมตรบวกๆ อันเนี้ย แล้วกลิ่นซินหยาดทิ้งติดแรงมาก ใครเป็นสาวกทับทิมเนี่ย ไม่ควรพลาดนะ <laughs> Lost in You และขอแอบ spoil นะคะ จะว่า spoil ก็ไม่เชิง คลิปวันที่หนึ่ง มิถุนายน เช้าวันอาทิตย์นี้ ที่เป็น top five หน้าฝน สองพันยี่สิบห้า ชาวใครรู้ตัวว่าเป็น ใครรู้ตัวหรือสังหรณ์ใจว่าตัวเองจะเป็นชาวช่องตัวยงหรือ top fan ที่ติดหนึ่งใน สิบเอ็ด คน ที่จะได้ของขวัญและการประกาศชื่อขึ้นไลฟ์ปลายปีนี้ อย่าลืมเข้าฟัง เข้าฟังคลิปวันอาทิตย์นี้ให้จบถึงถึงท้ายคลิปนะคะ เพราะว่าจะมีกำหนดการ schedule สำคัญแจ้ง ทำไมเป็น สิบเอ็ด จะบอกว่า คือ นี่นี่คือ คือพยายามคัดเต็มที่แล้ว ถือว่าเป็นกิจกรรมอะเนาะคือชาวช่องหรือผู้มีส่วนร่วมทุกคนก็ ก็สนับสนุนกันมาอย่างดีนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมพิเศษที่เราคิดขึ้นมาในปีนี้มันก็ต้องมีการ คัดเลือกจำนวนคนนิดนึงที่มีส่วนร่วมทั้งในเพจ Scent and See หรือในช่อง YouTube อะ ต้องคัดเลือกตอนแรก ตอนแรกจะเอา top ห้า ไปไปมามามีคนที่เหมือนตั้งใจมีส่วนร่วมกับเราอะ เยอะเยอะเกินกว่าที่คาดมากๆเลยขยับเป็นสิบสุดท้าย มันจะมีคนที่สูสีกันในการมีส่วนร่วมอะก็เลยอ่ะสิบเอ็ดนี่พยายามยั้งไม่ให้เกินสิบสองนะ เพราะว่าของที่อยากจะให้จากใจ มันต้องใช้งบนิดนึง ต้องใช้งบประมาณประมาณนึงแหละอ่ะใบ้ให้ว่าไม่ไม่ใช่น้ำหอม แต่เป็นของที่บริโภคเพื่อสุขภาพ <laughs> เอาเป็นว่าใครสังหรณ์ใจว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนร่วม ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ น่าจะเป็นชาวช่องตัวยงหรือ top fan หนึ่งในสิบเอ็ดอ่ะ อย่าลืมดูคลิปวันอาทิตย์ให้จบ ปรากฏไม่มีใครดูเนื้อหา top five เลย ทุกคนเลื่อนไปดูท้ายคลิป เออ นะ ไม่อยากให้พลาดของดี เพราะว่า ถ้าหนึ่งในถ้าสิบเอ็ดคนเนี้ย มีใครไม่ได้ดูคลิปวันอาทิตย์เนี้ย ก็อาจจะพลาดก็ได้ พลาดเพราะอะไรต้องติดตามค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดสายพันธุ์ใหม่ก็ระบาดเยอะ ไข้หวัดใหญ่ก็ไม่เบาค่ะ